คุณทำเหมือนทุกอย่างที่เกิดขึ้น คุณเป็นเหยื่อแค่คนเดียว คุณไม่รู้สึกสำนึกผิดบ้างเลยเหรอ กับสิ่งที่คุณทำกับผู้หญิงตัวเล็กๆแบบวิมาลา
ผมขอโทษสำหรับทุกอย่าง มันเริ่มมาจากความแค้นที่ผมมีกับวิมาลา ที่เธอเข้ามาหลอกลวงผม
คุณก็เลยแก้แค้นเธอด้วยวิธีป่าเถื่อนแบบนี้เหรอคุณกัน คุณใช่กันคนที่ผมรู้จักจริงๆใช่ไหม คุณยังมีความเป็นลูกผู้ชายอยู่หรือเปล่าคุณกัน
แล้วคุณจะให้ผมทำยังไง วิมาลาเดินเข้ามาในชีวิตผม เธอเป็นคนทำให้ผมคิดจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ แล้วอยู่ดีๆเธอก็มาหลอกลวงผมทำลายความไว้ใจที่ผมมีให้เธอครั้งแล้วครั้งเล่า คุณบอกผมมาสิว่าผมควรจะทำยังไงฮะคุณปรินทร์ชีวิตผมมันยังพังไม่พอใช่ไหม
แต่คุณก็ไม่ควรที่จะแก้แค้นเธอด้วยวิธีแบบนี้คุณกัน ถ้ามันเป็นความจริงอย่างที่คุณพูด วิมาลาก็เป็นแค่เหยื่อในบ่วงเกมของคุณกับคุณออนปียา คุณไม่มีสิทธิ์ไปขังเธอไว้แบบนั้นคุณกัน
ถ้าเป็นคนอื่น ผมคงจับเข้าคุกไปแล้ว แต่นี่เป็นวิมาลาไง ผมถึงต้องทำแบบนี้คุณเข้าใจไหม คุณเข้าใจผมไหมคุณปรินทร์
คุณได้ทำร้ายน้องสาวผมหรือเปล่า ผมจะถามคำถามใหม่ คุณรักน้องสาวผมหรือเปล่า
ทำไมคุณถึงถามแบบนั้น
เพราะเราเป็นผู้ชายเหมือนกัน ผมรู้สึกเหมือนเห็นตัวเองเมื่อก่อนในตัวคุณตอนนี้
ผมไม่รู้ว่า ระหว่างความรักกับความแค้นผมควรเลือกอะไรดี ผมเคยคิด จะไม่เปิดใจให้ใครเข้ามาทำร้ายผมอีก แต่พอผมได้เจอกับวิมาลา ได้ใกล้ชิดจน รักเธอ แต่เธอกลับเอาความรักที่ผมมีให้ มาทำร้ายผม ผมควรจะรู้สึกยังไง คุณบอกผมมาสิคุณปริน
คุณรู้ไหมว่าอะไรคือสิ่งที่โง่ที่สุดสำหรับผู้ชายอย่างเรา ผมเคยแก้แค้นคนที่ผมรัก ซึ่งมันโง่สิ้นดี เพราะสุดท้ายคนที่เจ็บที่สุดก็คือตัวเราเอง คุณคงได้รับความรู้สึกนั้นแล้วคุณกัน ผมขอร้อง ตอนนี้ปล่อยน้องสาวผมไปก่อน ไม่อย่างนั้นคุณจะไม่เหลืออะไรเลย แม้แต่ความเป็นเพื่อนจากผม
บัคกะบูอินเตอร์